ปีใหม่เมืองนะครับมาคารวะเจ้านายแล้วก็มา อวยพรให้เจ้านาย ที่แข็งแรงมีความสุข ก็มีอะไรที่จะให้ทาง น้องๆได้ ช่วยเหลืออะไรเจ้านาย ก็ ที่ อาจจะไม่รู้ว่าจะได้ร่วมเกิดอะไรก็ตาม ขอ มา
มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ พี่พรพี่พร
พี่พรไม่มองกล้องครับ
โอเคครับ
ก็ไม่กล้องมาเดี๋ยวอะไรบอลไหน
ทำไมครับนะครับ
เอก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับน้องใหม่เข้าหัวเจ้านายครับ ครับ สุโขทัยครับ
นี้ใครมาผ่านไปไกลมาแวะได้เสมอ ถือว่าเป็นบ้านพี่คนหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ ในโอกาสดี ปีใหม่เมือง 2568 ผมก็ ขอบคุณท่าน วรคุณอีกครั้งและทีมงานนะครับ ผมก็ ขอน้อมนำคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธเจ้าพระธรรมพระเยซูนะครับ เทพผูกชั้นฟ้าสีมาชั้นดินอิติสัมราน เท้าสู่โบสถ์เท้าสู่โลกบาลทั้งสี่เทวดาที่อารักขาทั้งแปดทิศ ขอให้ท่าน อนุกูล ท่านรองท่านผอ.กรมปกครองเชียงราย2พี่น้องค่ายครูเชียงราย2นะครับคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมได้เอ่ยนาม น้อมนำมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้คุ้มครองท่านตลอดเส้นทางที่เดิน และก็ขอให้การทำการของท่านนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ความคุ้มครองตลอดไป และการทำงานครั้ง ท่านผอ.นิกูลท่านรองท่านผอ.กลุ่มก็ขอให้การทำงานเป็นที่รักของทุกคน ขออดีตชาติที่ท่านได้ก่อเกิดทุกภพชาติทรัพย์สมบัติทุกอย่างสิ่งที่ท่านปรารถนามากที่สุดขอสิ่งนั้นได้เป็นของท่าน และท่านมีความมั่นคงมั่งคั่งตลอดไปสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองมากมายตามปรารถนาทุกประการขอบคุณมากครับ
ดู
นะ
เออ
สามตัวสองตัว
มีความ